誰にも似てない夢の背中を追いかけて追いかけてく。ドラマチック手に入れるまで Believe in Wonderland。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนกางเกง แล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวิร์ทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมเองนะครับ ลูก จี เอ็ม แห่ง Last Piece ออนไลน์นะ <laughs> อยู่กับ ซี เจ คนเดิมเพิ่มเติมคือตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ <laughs> โอเค อยู่ผมซีน่าจะชอบบุกมา Channel นะครับ เราอยู่กันใน Last Piece นะฮะ อัปเดตที่ สาม นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมลูกเจมจะรับหน้าที่ในการสรุปอัปเดตทั้งหมดนะครับนะ จบภายในคลิปเดียวนะครับ ทุกคนจะรู้เรื่องหมดเลยนะนะ เออ ก่อนจะเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะ เออ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันที่อ่าของเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลตันนะครับ ปรับใหม่แล้วฮะ เป็น แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ผม หกร้อย อยู่ แน่นอนด้วยพลัง จี เอ็ม กูดีดนิ้วทานอสเอาฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เลเวลตันอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เรียบร้อยกูเลเวลตันแล้วฮะ โอ้ ฟาร์มเหนื่อยมากเลยนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยเลย โอ้ ดูทะลุหลอดนะฮะ มา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็น passive skill ผลใหม่ก่อนดีกว่า ผลแมกมานั่นเองนะฮะ ผลแมกมานะครับ ตอนนี้เราสามารถอ่าลงในน้ำได้แล้วนะทุกคนนะ อย่างนี้เลยนะครับ นี่คือ passive skill แรกของผลแมกมานั่นเองนะฮะอ่ามี passive skill เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนเห็นใครไหม นั่ <laughs> นมัน maoukuma หรือเปล่า นี่กูกลายเป็นตัวปลอมไปแล้วเนี่ยสำหรับผลน้ำแข็งก็มี passive skill ในการลงน้ำได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ อ่าสองผลใหม่ฮะที่อ่ามี passive skill เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ต่อไปฮะ ยังมีอีกอันหนึ่งนั่นก็คือผลโทริโทรินะฮะ หรือว่าผลฟินิกซ์นั่นเอง ปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่นั่นเอง อ่ะ มาดูกันฮะว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ นี่เลยยังมีสาม skill เหมือนเดิมนะฮะ skill Z กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองกับมอนดีกว่า skill Z นะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่เห็นไหมเปลี่ยนใหม่หล่อเท่ขึ้นเยอะนะครับ ตูมนะครับ skill แรกก็จะเป็นการยิงไปอย่างนี้นะครับ skill X ก็จะเป็นการพุ่งนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ skill C เป็นการบินเหมือนเดิมนะครับ บอกได้เลยว่าฟินิกซ์เราสวยขึ้นมากๆเลยนะนะหล่อเท่จริงๆเลย แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะฮะที่เพิ่มมาใหม่ก็คือระบบ Ally นั่นเองนะครับ เราสามารถกด Ally เพื่อนได้แล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็ใครที่ Ally กับเราก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เขียวๆขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ นะ ก็จะบอกว่าเออ นี่คือเพื่อนเราที่ Ally เรียบร้อยแล้วนะ หรือว่าระบบปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ที่หลายคนเรียกกันนะ โอเค อย่างนี้ที่ผมลืมพูดไปนะครับ ก็ตอนนี้จะมีนะครับเอ่อ market เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่แบบสายเปย์นะครับ ก็สามารถมาสุ่มผลโดยการซื้อด้วย Robux ได้นะครับ สามารถ gift Robux สามารถ gift ผลให้เพื่อนได้ด้วยนะ แล้วก็จะแบ่งตาม rate นะครับ แบบนี้เลย common uncommon rare legendary แล้วก็ เอ่อ mythical นะครับก็คือระดับสูงสุดก็คือสองผลใหม่ที่เพิ่มมานั่นเองนั่นก็คือโมจิแล้วก็โกโลนั่นเองนะทุกคนนะอ่านะครับราคาก็ สองพัน Robux นะครับอ่ะนะครับมาดูหน้าตาผลโมจิกันก่อนนะครับก็ลักษณะผลก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ กดแดกไปเลยแล้วกันโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับโมจินะครับก็จะมีทั้งหมดห้า skill ด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดู skill แรกกันดีกว่านะครับกับ skill Z นะฮะน่าจะเป็นการใช้โมจิหมัดโมจินะฮะอย่างนี้ ตูมนะอุ้ย <laughs> ทำไมมันดูนุ่มนิ่มจังวะเออนะครับนี่ นี่นะครับโอ้โหโคตรนุ่มนิ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูระยะกันดีกว่าว่ามันไกลหรือเปล่า ตรงนั้นถึงไหมไม่ถึงนะฮะค่อนข้างจะระยะใกล้มากๆต่อไปท่า X นะฮะใช้ยี่สิบอ่า Devil Fruit นะครับโมจิครีม อย่างเงี้ย นี่เลยนะครับโอ้ ขี้ชัดๆ <laughs> แล้วก็ skill C นะฮะก็เป็นวงล้อเด็กแว้นนะครับไม่ลายหล่อเท่จริง แว้นได้นะทุกคนนะแว้นลงน้ำได้ป่าวะไม่น่าได้นะ skill V ฮะ ก็เป็นการเหมือนทุบหรือเปล่าน่าใช่นะครับเดี๋ยวอีกรอบนึงแล้วกันขอดู skill B ก่อน นะครับ skill B ก็เป็นการล็อกคู่ต่อสู้แล้วก็หวดนะฮะ หวดหน้านะครับยับเลย skill V ครับ โอเคทำมือเป็นหนามแล้วก็ทุบนะฮะประมาณนี้นี่เอง โอเคต่อไปฮะกับผลโกโลโกโลโนมินะฮะเรียกว่าผลสายฟ้านั่นเองนะฮะหน้าตาผลก็จะประมาณนี้นะก็กดแดกได้เลยโอ้โหผลแม่งหล่อเท่มากสำหรับผลโกโลนะครับก็จะมีทั้งหมดห้า skill เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะท่าแรกกับ Lightning Dragon นะครับนะสายฟ้ามังกรนั่นเองกด Z นี่นะฮะโคตรเท่นะฮะโอ้โคตรเฟี้ยวเลยไหนลองใช้กลางอากาศดิ เฟี้ยว โอ้โหเฟี้ยวจัด ต่อไปฮะ skill X ครับผมกับ Thunderstorm นะฮะ เป็นการทำให้สายฟ้านั้นผ่าลงมานั่นเองนะฮะ ต่อไปฮะท่าที่สี่นะครับมาที่ท่า C นะฮะได้เป็นการขี่เมฆนะครับนี่เลยเมฆนะเมฆดำด้วย <laughs> หล่อเท่จริงๆเลย โคตรเฟี้ยวเลยต่อไปท่า V ฮะได้เป็นบอลเกนกินะครับมาดูกัน นี่ฮะ โอ้โคตรโหดเลย <laughs> ไม่ใช่บอลเกนกิฮะเหมือนเป็นการเสกนะครับสายฟ้าลงมาแล้วก็ท่า B ฮะน่าจะเป็นบอลเกนกิละ อย่างนี้นะครับนี่เลยนะฮะมาแล้วแล้วตูม โอ้ อาร์ จี บี ด้วยนะสีโคตรเท่ โอเคท่า V อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะวงค่อนข้างกว้างนะครับโคตรกว้างเลยแหละ <laughs> โอเคประมาณนี้ฮะสำหรับสองผลใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตอนนี้นะครับก็เกาะเนี่ยถูก ปรับใหม่นะครับอันนี้เกาะแรกนะครับถูกปรับใหม่เลยนะนี่คือเกาะแรกเลยนะครับ rework ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเกาะเพิ่มมาใหม่นะครับก็คือเกาะลอยฟ้าที่อยู่ด้านบนนี่เองนะฮะนี่เห็นไหมนะครับมีเกาะลอยฟ้าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวิธีขึ้นไปขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะแล้วก็มีปรับเอ่อโมเดลเกาะเล็กน้อยนะฮะก็ลองหาหาดูแล้วกันไม่ค่อยสำคัญมากวิธีการไปเกาะลอยฟ้านะครับให้เรา ขี่เรือไปใกล้ๆเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับเกาะวอเตอร์เซเว่นก็จะอยู่ด้านหน้าของเรานี่เอง ขี่เรือไปเลยขี่ไปจนถึงเกาะนะครับเล็กๆเกาะหนึ่งเป็นเกาะสี่เหลี่ยมๆนะครับที่มี เอ็น พี ซี งงงงวยงวยยืนอยู่นะอ่านี่คือทางขึ้นนะครับสำหรับเกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับนะกดคุยก็จะเด้งขึ้นมาบนเกาะลอยฟ้าเลยนะครับนี่เลย Heaven Gate นะครับประตูแห่งเอ่อเกาะลอยฟ้านั่นเองนะฮะก็สำหรับเกาะนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ quest มอนตัวใหม่แล้วนะนะก็จะมีทั้งหมดสามมอนด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่เลเวลหกร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็บอสนะฮะ God of Thunder เลเวลแปดร้อยหรือว่าตี God Enel ของเรานั่นเองนะฮะมอนก็จะแยกเป็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับแล้วก็ด้านหน้าของเรานี่เองนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะไปตีบอสนะครับมาทางซ้ายมือเลยนะฮะแนะนำนะครับสำหรับบอส God Enel นะครับตีคนเดียวไม่น่ารอดนะฮะแล้วก็บอสตัวนี้นะครับจะเกิดนะครับสำหรับบอส God Enel นะครับจะเกิดทุกๆยี่สิบนาทีด้วยนะฮะโอเคนี่คือบอส God Enel นะฮะโอ้มาแล้วก็จัดเลยละกันนะโอ้หายไปเลยโอ้นะฮะบอกเลยว่ามันโหดจัดประหลัดบอกมากตัวนี้มองไม่เห็นเลย <laughs> ดูดิดูความโหดของมัน โอ้ลิชิตต้องรุมกระทืบอย่างเดียวนะฮะบอกเลยนะครับ <laughs> โอ้โหโอละเวงโอละเวงจะจัดยิงโอ้เลือดแทบเล็ดเลือดแทบเล็ด โอ้ยเลือดเลือดมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว วันนี้กูยิงนี่เลยเอาบอลลงไปเรนโก มันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วเลือดมันเหลืองแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครตบกูอยู่นู่นอยู่นู่นยิงโอ้ยมันวาร์ปได้มันกดโกง จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยตายแล้ว และแน่นอนว่านะครับถ้าเราตีเอเนลตายนะครับจะมีโอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ drop กระบองของเอเนลนั่นเองนะฮะอันนี้เลยนะครับถ้าเราเคลือบฮาคิก็จะมีแสงหล่อเท่อย่างนี้เกิดขึ้นนะเฮ้อบอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับส่วน skill ก็จะมี E กับ R นะครับ skill E ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นการปล่อยคลื่นสายฟ้าออกไปนะส่วน skill R ก็จะเป็น ยิงนะฮะ เหมือนยิงพลังขึ้นเต่านะครับเออประมาณนั้นนะเออเป็นกระบองที่เท่มากๆนะครับอย่าลืมมาหา มาหาเอากันแต่โอกาส drop มันโหดมากเลยนะ ศูนย์จุดสอง โคตร drop ยาก โอเคต่อไปนะครับเรามาพูดถึงเรื่องเจ้าทะเลที่อัปเดตกันมาดีกว่านะครับนะเจ้าทะเลนะครับอ่ามีโอกาส drop นะครับเกิดทุกๆสามสิบนาทีนะทุกคนนะเออจะเกิดตามทะเลนี่แหละนะครับก็สำหรับเจ้าทะเลนะครับจะมีสามรูปแบบด้วยกันก็คือเจ้าทะเลสีดำเจ้าทะเลสีส้มแล้วก็เจ้าทะเลสีเหลืองนะครับนะซึ่งสามตัวนี้สามารถ drop item ต่างๆได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่ามัน drop อะไรบ้างนะอ่ามาเริ่มที่เจ้าทะเลสีดำกันก่อนนะครับเจ้าทะเลสีดำเนี่ยที่ผมไปตีนะเดี๋ยวขึ้น footage ให้ดูแล้วกันนะครับนะเป็นอย่างนี้เลยนะเออถ้าเราตีเจ้าถ้าหากว่าเราตีเจ้าทะเลตายเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาส drop นะครับรองเท้าเจ้าทะเลนั่นเองนะครับรองเท้าเจ้าทะเลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เลยเห็นไหมโอ้โคตรเท่ สำหรับรองเท้าตัวนี้นะฮะจะเพิ่มความเร็วให้เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดให้เราห้าร้อยด้วยนะครับสังเกตดูดีๆนะที่เลือดนะครับประมาณนี้เลยนะจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะและถ้าหากว่าเราตีนะครับเจ้าทะเลสีส้มนะครับตายแล้วก็ drop ของเนี่ยครับของเนี่ยก็จะเป็น สร้อยสีฟ้านั่นเองนะฮะอันนี้เลยนะทุกคนนะนี่เลยอันนี้เลยนะครับอันนี้นะฮะจะเพิ่มเลือด หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่น่าสะสมมากๆนะครับนะครับแล้วก็สร้อยนี้สามารถใส่คู่กับรองเท้าได้นะทุกคนนะ นี่นะครับใส่คู่กันได้ด้วยไงเป็นไงโคตรเฟี้ยวโอเคสำหรับใครที่ตบนะครับเจ้าทะเลสีเหลืองได้นะฮะก็จะ drop สร้อยสีเขียวนั่นเองนะครับสร้อยสีเขียวก็หน้าตาจะประมาณนี้นะเออโคตรเท่แบบนี้เลยนะครับตอนนี้เจ้าทะเลเกิดอยู่ด้วยนะฮะนู่นเลยเกิดอยู่ตรงนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวไปตบโชว์สักอีกอีกรอบนึงแล้วกันไปลุย อย่าลืมพกเรือไปด้วยทุกคนทำไมนกฟินิกซ์มันบินอย่างนั้นวะ <laughs> บินแปลกๆเว้ยนะครับโอเคตัวนี้ตัวสีอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ตัวสีส้มนะฮะถ้าตีได้จะ drop สร้อยสีฟ้านะก็จะมีโอกาส drop อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวนี้นะครับโอเคจัดการเลย Thunder ไก่ตายแล้วคนโอเคเรียบร้อยตายโหงไปแล้วนะฮะประมาณนี้ฮะสำหรับการตีนะครับเจ้าทะเลนั่นเอง สุดท้ายท้ายสุดนะครับมาแจกโค้ดกันหน่อยแล้วกันนะครับโค้ดตัวใหม่นะฮะโอเคโค้ดเก่ากันก่อนกับโค้ด maoukuma นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับจะได้ หนึ่งหมื่น นะ นี่เลยโค้ด redeem ไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เงินผมตันเนาะแล้วก็โค้ดใหม่ๆเดี๋ยวจะขึ้นให้ตามนี้เลยแล้วกันนะครับนะประมาณนี้นะครับนี่คือโค้ดใหม่ทั้งหมดนะครับที่มาตอนนี้เนาะสามารถเอาไปใส่กันได้นั่นเองนะฮะโอเคสำหรับลูก จี เอ็ม อย่างผมนะครับก็ขอจบการรีวิวอัปเดตสามทั้งหมดไว้เพียงเท่านี้นะครับนะยังไงก็เล่นเกมให้สนุกแล้วกันเจอกันใหม่ในอัปเดตหน้า <laughs> สำหรับวันนี้ ซี เจ ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป